สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องสิมาบอกความฝันแม่วาดครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับแม่วาดเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนี่บ่าวหน่องก็ไปหาเพิ่นมานี่ก็นั่งก็เลยมานั่งอยู่พี่แล้วก็ไปเบิ่งเลขธูปเพิ่นนำเพิ่นจุดธูปเพิ่นบอกว่าเพิ่นจุดธูปไว้แต่ว่าเลขมันคือบ่ล่ะบ่าวหน่องเพิ่นว่าจังซี่นะบ่าวหน่องก็เลยว่ามันก็งามอยู่แล้วว่าซั่นบ่าวหน่องก็เลยอันถ่ายเลขธูปมาบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่าแม่มักบ่ล่ะเราก็ว่ามันก็มักอยู่แล้วแต่ว่าเลขมันออกมาแล้วเพิ่นว่าจังซี่นะเลขธูปนะแต่ว่าเลขแม่ฝันมันก็ออกแล้วเด้มันก็ออกไปแล้วแต่ว่าแม่ก็คิดอยู่ว่าแม่สิซื้อดีบ่บ่าวหน่องเพิ่นถามบ่เพิ่นบอกบ่าวหน่องนะบ่าวหน่องก็เลยว่าฝันว่าจังใดแน่ล่ะแม่บัดนี้เราก็ว่าอันฝันว่าผีบ้ามาบอกเลขเพิ่นว่าผีบ้ามาบอกเลขเอ้าผีบ้าแนวใดล่ะบ่าวหน่องถามเพิ่นนะเพิ่นว่าในฝันนั่นคือกับเฮาย่างอยู่ในอยู่ในตลาดจังซี่นะเพิ่นว่าคือเฮาย่างอยู่ในตลาดแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งผมเผาลุงลังกันคันแม่นอันนี้ก็สิประมาณว่าเป็นคนเป็นคนเร่ร่อนนั่นล่ะแต่ว่าผู้ใดผู้ใดเขาก็ว่าบักนี้เป็นบ้าบักนี้เป็นบ้าเขาเห็นหน้านะเขาเห็นหน้าเขาว่าบักนี้เป็นบ้าบักนี้เป็นบ้าแม่ก็เลยว่าบ้ามันเป็นบ้าจังไดแค่ว่ามันผมยาวซื่อๆแต่ว่าบัดฟังมันเว้ามันก็คือจังเว้าหูเรื่องอยู่ในฝันนะบัดมันเว้ามันก็จังเว้าหูเรื่องอยู่ผู้ใดก็คือว่าบักนี้เป็นบ้าบักนี้เป็นบ้าอันก็เพิ่นก็ว่าอย่าเข้ามาใกล้มันอย่าเข้ามาใกล้มันเพิ่นว่าบักนี้มันเป็นบ้าว่าซั่นเพราะบัดนี้มันย่างไปหม้องหันผู้นั้นก็ไล่ย่างไปหม้องนี้ผู้นั้นก็ไล่ผู้นี้ก็ไล่มันก็เลยย่างมาทางแม่มันย่างมาทางแม่บัดนี้มันก็ยื่นกระดาษให้มันว่าซื้อซื้อซื้อเลขแน่เด้อมันว่าเสียงมันเว้านะซื้อเลขแน่เด้อมันว่ายายยายซื้อเลขแน่เด้อว่าซั่นมันก็เบิ่งมันก็เดเลขให้แม่แม่ก็ตอนแรกแม่สิบ่เอาเด้บัดนั้นว่าชื่อเลขให้แน่เด้อแม่เออชื่อเลขให้แน่เด้อยายเด้อมันว่ามักหลายมักหลายมันว่าจังซี่ <laughs> แม่ก็เลยว่าในฝันขนาดในฝันนี่นี่เราว่ายังยังซ้ำนี่คันเป็นเรื่องจริงสิซ้ำใดเพิ่นว่าแม่ก็เลยเปิดเบิ่งพอปัดเปิดเบิ่งเลขเลขมันเป็นเลขตัวเก่าที่ออกมาแล้วเพิ่นว่าเลขมันก็เป็นเลขตัวเก่าที่ออกมาแล้วเลขที่มันเขียนให้ใส่ในกระดาษน่ะ เลขหกศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า แม่ก็ว่ามันออกแล้ว มันสิเป็นคือบ่ล่ะบ่าวหน่อง เพิ่นว่านะมันออกแล้วเด้ บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า ก็ลองเบิ่ง ก็บ่แน่เด้ เพิ่นนี่เพิ่นก็เลยไป จุดธูป จุดธูปใต้ใต้ต้นกล้วย ต้นกล้วยนี่ล่ะหรือต้นหรือต้นหยังสักอย่างนี่แหละเพิ่นว่า แม่ก็ไปจุดธูปตอนกลางคืนเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลย บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่าใส่ผ้าไปเบิ่งแหน่แล้วว่ามันสิเห็นบ่ฝนมันตกห้ำใส่ล่ะแต่ว่าแม่นั่นถ่ายรูปไปอยู่เพิ่นว่าจังซี่นะ แม่นั่นถ่ายรูปเลขธูปไปอยู่ แต่ว่ามันก็ออกมาตัวเก่าอีกเพิ่นว่า บัดนี้บ่าวหน่องเลยว่าเลขธูปตัวใดล่ะแม่ เพิ่นว่า เลขธูปเนี่ยเอานี่เบิ่งเอานี่เพิ่นก็ยื่นโทรศัพท์ให้บ่าวหน่องเพิ่นก็ว่าเอาเบิ่งเอาเพิ่นว่า เลขธูปแม่เราจุดได้ สามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้าบ่าวหน่องก็บอกโอ้ย เลขตัวนี้อีกแล้วใจแม่นมันเห็นหลายหม่องใจแม่นมันเห็นหลาย อัน ใจแม่นมันเห็นมาหลาย คันหลายเห็นหลายหลายดังหลายมันสิออกบ่ล่ะบ่าวหน่องบอกเพิ่นสินะ ซ่องใดซ่องใดก็มีแต่เลขตัวนี้ได้แม่ แม่นบอกเพิ่นว่าแม่ก็บ่ทันได้เบิ่งคลิปปานใด แม่นน้องบ่าวหน่องก็เลยว่ามันแม่นได้แม่ อันเลขตัวนี้ หลายช่องแฮง เอามาออก แต่ว่า ถ้าถ้าแม่บอกเป็นตัวเลขมาเลยมันก็สิเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าตัวนี้มันเป็นเลขธูป บ่าวหน่องบอกว่าแต่ตัวนี้เป็นเลขธูปแต่ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิเอาไป แปลเลขให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง บ่าวหน่องบอกเพิ่นสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปแปลตัวเลขให้เพิ่นเบิ่งถ้าเพิ่นมักให้เพิ่นซื้อเอาถ้าเพิ่นบ่มักก็แล้วไป เพิ่นว่าก็สิเท่านั้นตัวแล้วว่าเฮ็ดจังได๋นะมันจุดได้จังซี่แล้วว่า <laughs> เอา เอามันก็แม่นคำแม่แหละเนาะเอาก็ถือว่า แม่ให้โชคแล้วกัน ขอให้มันมา บ่าวหน่องบอกนะขอให้มา คันบ่มาโตเก่าเก้าศูนย์ศูนย์เก้ากะ สามศูนย์ศูนย์สามก็ได้หรือเก้าสามสามเก้าก็ได้ แล้วก็เลข เลขที่พี่บ่าบอกเลขอะหกศูนย์เก้า แล้วว่า ก็พิจารณาเอาเพิ่นว่า ตอนแรกแม่สิบ่เว้าล่ะเพราะว่ามันส่งบ่คือเพิ่นว่า เลขมันส่งบ่คือเอาโลด ตอนแรกแม่ว่าสิบ่เว้าล่ะเด้แต่ว่ามันส่งบ่คือเจ้ามากก็เลยสิบอกให้เจ้าฟังให้มันให้มันแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยว มื้อหน้าคันแม่ฝันอีกเดี๋ยวแม่ยังสิบอกอีกเด้อเพิ่นว่าอ้าวเลขแม่วาดเด้อครับสองหาง เลขพี่บ่าบอกเลขเพิ่น หกศูนย์เก้า หกศูนย์เก้านี่คือเลขพี่บ่าบอกในฝัน เลขธูปเพิ่น สามศูนย์เก้า อ้าวพิจารณาเอาครับ พิจารณาเอาบ่าวน้องกับบ่ฮู้จักสิว่ากันล่ะแนวเพิ่นให้มาจังซี่เนาะ มัน น่ามันตะหงิดตะหงิดน้ำเลขธูปนี่ล่ะ มันเป็นตาสั่งกับเลขธูปนี่แหละเนาะ สามศูนย์เก้าครับ หรือว่าหรือว่าเลขเข้าบ่มักแล้วมันสิมาบ่ บ่แน่เด้เนาะ อ่ะลองมั้งครับลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดแล้วบ่าวน้องก็ถามว่าแล้วแม่ซื้อเลขตัวใดไว้บ่ แม่ก็ซื้ออยู่แล้วแต่ว่าแม่ซื้ออัน แม่ซื้อห้าสาม ห้าสามกับ หกเก้าไว้ เพิ่นว่าสินะแม่ซื้อห้าสามกับหกเก้าไว้ บ่าวน้องว่าเลขตัวนี้มันใส่บ่ฮู้แม่มัก แม่มักเพิ่นว่า แม่มักห้าสามกับหกเก้า อ่ะลองเบิ่งนะครับเด้อลองเบิ่ง เพื่อมีโชคไปนำกันกับแม่เพิ่นครับ แม่วาดครับเพิ่นฝันว่า ผีบ้ามาบอกเลขเพิ่น ซื้อเอาในเด้อยายซื้อเอาในเด้อยายเพิ่นว่า เห็น <laughs> ผู้เพิ่นเว้าฝันเพิ่นสอนให้ฟังก็จะแม่นสอนคือก็ยังว่าอ่ะลองพิจารณานะครับเด้องวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ สิถือหรือบ่ถืออันนี้ว่ากันบ่ได้ เนาะจังใดก็ จังมาลุ้นกันเอา เดี๋ยวพุ่นละ มือเลขออกเดี๋ยวบ่าวหน่องก็จังสิมาทักทายเดี๋ยวบ่าวหน่องสิมา ย้ำเลขโค้งสุดท้ายของบ่าวหน่องอีกเทื่อนึงนะครับเนาะจังใดงวดนี้ เฮาก็มารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิตามเลขให้ทุกๆคนนั่นล่ะที่ฝากเอามาลงให้เบิ่งเดี๋ยวเลขมันสิหายาก บางคนก็ว่าฝ่าวลงเลขตะไคร้ฝ่าวลงเลขหลวงปู่สวงแน่ว่าซั่น เดี๋ยวมันสิหาซื้อลอตเตอรี่ยากเพิ่นว่าอ่ะเดี๋ยวบ่าวหน่องสิลงคลิปให้เบิ่งนะครับเด้อใจเย็นๆงวดนี้ เฮามารับโชคไปนำกันกับแม่วาดครับแล้วก็หลายๆคนนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปหาปู่วัดป่าก่อน เพิ่นว่าเพิ่นได้เลขมาแล้วเพิ่นสิเอาเลขให้ แล้วก็ เลข จับคู่อาจารย์นิรนามบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะเลขมักเพิ่น แต่ว่าคันบ่เข้าก็อย่าว่ากันเพิ่นว่าจะได้งวดนี้วันที่หนึ่งมิถุนายนเฮามารับโชคไปนำกันกับแม่วาดครับหกศูนย์เก้ากับสามศูนย์เก้าครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ